บอะไร พับอะไรรู้ไหมอนุกูล
ไม่ทราบครับ
พับเอกสารเนี่ยนึกออกป่ะ พับเอกสารน่ะเอกสารมันใหญ่มันจะใส่ซองอ่ะนึกออกป่ะไม่ใช่เอกสารจะพับมั่วๆนะต้องมีการพับ เข้าใจไหมลูกน้ำ
ค่ะ
ต้องต้องมีการพับนะการที่จะบรรจุเอกสารลงซองเนี่ย ซองขนาดอะไร พับกี่เท่าไหร่ ซองขนาด ซี หก พับเท่าไหร่พับกี่ครั้งอนุกูล
สี่ครั้งครับ
เออ ถ้าขนาด ซี สี่ อ่ะต้องพับไหม
ไม่ต้องครับ
เออมันใส่เข้าไปได้เลยเคยเห็นไหมไอ้ซองยาวๆเห็นไหมซองเอกสารที่เราชอบใส่บัตรอะไรเอกสารน่ะที่ไม่ต้องพับอ่ะซองสีน้ำตาลที่เราชอบไปซื้อกันน่ะ ตอนนี้ตาประทับหนังสือดูให้ดีกว้างเท่าไหร่ สองจุดห้า ตาประทับหนังสือก็คือตาที่ใช้ประทับบนหนังสือเพื่อลงเลขทะเบียนรับหนังสือ ยาวเท่าไหร่ห้าเซนติเมตรนี่คือหน้าตาของประทับหนังสือ เวลาหนังสือมาปุ๊บรับหนังสือ เริ่มลงลึกแล้วนะมันจะไม่ใช่ ต่อไป นี่ทะเบียนรับหนังสือ ขนาด เอ สี่ มีสองชนิดคือแบบเป็นเล่มและแบบเป็นแผ่นอันนี้แบบเป็นเล่มอันนี้แบบเป็นแผ่นก็คือทำขึ้นมาเองอาจเอากระดาษไปเย็บไปอะไร ทะเบียนส่งหนังสือ เป็นขนาด เอ สี่ เหมือนกับทะเบียนรับทะเบียนรับทะเบียนส่งเหมือนกันมีแบบเป็นเล่มและเป็นแผ่น สมุดส่งหนังสือ และใบรับหนังสือสมุดส่งหนังสือก็คือเวลาเราเอาหนังสือไปส่งอ่ะไม่ใช่ไป งองูนะ ต่อไปเตรียมตัว เร็วเลยนะอันนี้เราจะหนักกันตรงนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นและให้น้องๆได้มีเขาเรียกว่าอะไร มีอารมณ์ร่วมในการฝึกถ้าอยู่ดีคนทำงานมาเหนื่อยๆคนมีครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าทำกับข้าวให้ หรือว่าอารมณ์ไม่จอยเนี่ยอยู่ดีให้มาอ่านอาจารย์เชื่อไม่มีใครอยากอ่านหรอกอาจารย์จะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆก่อนเออได้ตอบได้อะไรได้สนุกสนานเดี๋ยวน้องๆก็จะสร้างแรงบันดาลใจอย่างภาษาอังกฤษอ่ะอาจารย์ก็รู้คิดว่าหลายๆคนเริ่มมีความชอบแล้วเราก็ยังไม่จบแค่นี้เราติวเราสอบตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมอาจารย์ถึงไม่ได้ติวสดตั้งแต่แรกๆไงแรกๆอาจารย์ปล่อยให้น้องๆไปปูพื้นฐานกันก่อนแล้ววันถึงตรงนี้เราจะคุยกันรู้เรื่อง ต่อไป เร็วเร็ว
กอไก่ครับ
กอไก่
กอไก่ค่ะ
กอไก่ค่ะ
กอไก่ครับ
ยอดเยี่ยม
กอไก่ค่ะ
เห็นไหม เร็ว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 
หนังสือลับ
หนังสือ
ขอไข่
หนังสือลับขอไข่ค่ะ
หนังสือลับขอไข่ครับ
อ่าตอบให้เร็วตอบให้เร็วทำไมมีอยู่สองเสียงเสียงคนนี้คนอื่นว่ายังไงเปิดไมโครโฟนดิมะเหมียวหันหลังเนี่ย
อาจารย์ได้ยินเสียงหนูไหมคะ
ได้ยินประยุทธ์เหรอ
ค่ะอาจารย์
ไม่ใช่
น้ำเหมียวค่ะ
ประยุทธ์ตอบด้วยนะประยุทธ์
ครับประยุทธ์ตอบตลอดครับ
อ๋อนี่แหละเสียงนี้ไงประยุทธ์แล้วผู้หญิงคนไหนที่เสียงคู่กับประยุทธ์แต่เป็นลูกคู่กันน่ะเอาเตรียมตัวเราจะได้มีความสนุกสนานคึกคืนกันนะจำไว้นะน้องน้องติววันเนี้ยติวคอร์สเนี้ยคอร์สไม่มีหมดอายุนะมันเป็นเสมือนบ้านของน้องน้องจะไปสอบที่ไหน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 อาจารย์ไม่คัดใครออกอาจารย์ให้น้องอยู่ตลอดชีพเพราะฉะนั้นน้องสู้ได้กับทุกสนามสอบนะครับแต่กลุ่มไลน์เนี่ยอาจจะมีสิ้นสุดเพราะว่ามันจะเป็นห่วงๆแต่ห้องติวเนี่ยเพราะปีปีหนึ่งอะโหคนเป็นพันเลยเพราะงั้นพื้นที่อาจารย์ไม่พอในเรื่องกลุ่มไลน์นะครับแต่เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่คำว่าเป็นเพื่อนหมายความว่าเวลาอาจารย์โพสต์อะไรเข้าไปก็เป็นเพื่อนในไลน์อ่ะที่ใครสงสัยอะไรก็คุยส่วนตัวได้นะครับแต่หลังจากจบแล้วกลุ่มไลน์มันอาจจะไม่มีแต่ห้องติวทุกคนยังอยู่เหมือนเดิมกลับมาใช้นะครับไม่ต้องไปที่อื่นยึดตรงนี้ไว้เตรียมตัวเมื่อรับหนังสือภายนอกเข้ามาแล้วขั้นตอนแรก
กอไก่ค่ะไก่
กอ
ไก่ค่ะขอควายครับ
เฮ้ย
กอไก่ครับ
กอไก่ครับ
แต่ละสำคัญถึงแล้ว
รับเข้ามาแล้วขั้นตอนแรก
เรียงระดับความสำคัญและ
ก่อนที่จะลงทะเบียนหนังสือรับนะ
กอไก่
นั่นตรงนั้นเขาเรียกว่าหนังสือส่งเข้าใจป่ะที่เราลงทะเบียนรับอ่ะคือหนังสือรับคือของเราหนังสือส่งคือมาจากไหนมาจากบุคคลภายนอกถูกต้องใช่ไหมไอ้เล่มสีน้ำตาลน่ะอ้าวเซ็นรับด้วยครับเตรียมตัวเมื่อรับหนังสือครั้งอันดับแรกสอนใช่ไหม
ข้อเดิม
กอไก่กอไก่ค่ะอาจารย์
กอไก่ครับ
เร็ว
มุมบนด้านขวา
กอไก่ค่ะ
บนขวาครับ
กอไก่
หนังสือภายนอก
กอไก่
ประทับตา
กอไก่ค่ะ
อนุกูลตอบลูกอนุกูลตอบด้วยนะอนุกูล
ครับกอไก่ครับ
เออตอบสู้กับพี่ๆเขานะเราเรารูปหล่อเราได้เปรียบตอบเสียงนุ่มๆได้เอาต่อไปลินลาตอบมั่งไหมเนี่ยลินลายุ้ยอ่ะ
อาจารย์ได้ยินเสียงหนูไหมอ่ะ
อ๋อจำได้เสียงเนอเนอคนสุพรรณอ้าวเตรียมตัว หนังสือที่ส่งออกไปภายนอกคือ
กอไก่ค่ะ
กอไก่ครับ
ครับกอไก่ค่ะ
ครับ
ไปเร็วนะไปเร็วนะ การเก็บหนังสือแบ่งได้กี่ประเภทมาแล้ว
ประเภท
คอควายครับคอควายค่ะ
อะไรบ้าง
เก็บ
เก็บระหว่างปฏิบัติเก็บมาปฏิบัติ
เก็บเมื่อปฏิบัติ
เมื่อเสร็จแล้วและเมื่อตรวจสอบครับ
ตรวจสอบครับ
ให้ดีนะให้ดีนะ ควรเก็บหนังสือที่ปฏิบัติยังไม่เสร็จให้อยู่ในความรับผิดชอบ ของเจ้าของเรื่องอะไร เอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
เก็บไว้
ระหว่างปฏิบัติ
ค่ะ
กอไก่ค่ะ
ระหว่างปฏิบัติครับ
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วมันมีมีกอไก่กับขอไข่แล้วเอาแล้วตีกันแล้วดิ